โอ้โห ทุกคนครับนี่ รอยช้าง เก่าๆแล้วนะครับ มีรอยเสือด้วยนะครับเนี่ย นี่เลย น่าจะมาพร้อมกับช้างเชือกนี้นะครับ ดีนะผม มารอบนี้เนี่ยเจอสายๆไม่ใช่ดิเจอ แบบเจอช้านะครับ ถ้าเกิดว่า <coughs> เจอใหม่ๆนะครับ คิดว่าผมน่าจะกลับเหมือนกันนะครับแต่ว่า ในรอบนี้เนี่ยผมมา ไกลเกินกว่าที่จะหนีกลับนะครับผมไม่กลับดีกว่านะครับ เจอรอยช้างแล้วก็เลยรอย แมวป่าเลยนะครับ แมวตัวอย่างใหญ่ มีทั้งหมูป่าทั้งกระทิงด้วยนะครับ นี่เลย รอยกระทิงแต่ว่าน่าจะเป็นรอยตัวเล็กนะครับ ผมจะ ลองเดินไปอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็ ให้ทุกคนดูว่า จะมีอีกหรือเปล่านะครับรอยช้าง เผื่อ FC บางคนอาจจะหาว่าผมเนี่ย ทำเองหรือเปล่านะครับ โอ้โห ลึกโคตรๆ นี่เลย ว้าว ช้างน่าจะเชือกใหญ่พอน่ากลัวอยู่นะครับ นี่เลยเห็นไหม นี่หลุมนี้คือแบบ รอยเท้าของมันนะครับ นี่เลย โอ้โห รอยเท้าอย่างใหญ่ นี่ ไม่อยากจะเทียบเลยนะครับ โอเค ผมพอแค่นี้ก็แล้วกันนะครับ ไม่หาต่อละ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็ได้ที่พักแล้วนะครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยที่พักใครไม่รู้นะครับ แต่ว่าวันนี้มันเป็นที่พักของผมแล้วนะครับ เก่าๆนะครับ รอยเท้าเก่าๆ ก็เดี๋ยวผมขอไปที่พักก่อนนะครับ มาเป็นยังไง มันจะมีต้นไทรสุกด้วยนะครับ แต่ว่าสุกปลายๆแล้ว จะหมดแล้วนะครับ คืนนี้เนี่ยผมจะนอนข้างๆใต้ต้นไทรต้นนี้แหละนะครับ ตามแผนของผมนะ แล้วผมมาทำอะไรนะครับ ผมมาส่องต้นไทรทุกคนดูนั่นแหละนะครับ แต่ว่ามันจะหมดละ ได้ยินข่าวเพื่อนบ้านนะครับ บอกว่ามันมีต้นไทรอยู่ตรงจุดนี้ ผมก็มาก็เจอนะครับ แต่ว่าผมมาสายก็เลยแบบผมมาช้าไปนิดนึงนะครับ ก็เลยใกล้จะหมดละ โอเค เดี๋ยวผมขอกลับที่พักก่อนนะครับ ไป นี่เลย ต้นทรายที่ผมบอกว่าผมจะมานอนข้างๆนะครับ ก็คือต้นนี้ ต้นใหญ่ๆนี้เลย แล้วต้นที่ผมจะนอนนะครับ มันคือต้นนี้ ต้นที่ตรงยอดตรงนี้มันหักนะครับ ต้นนี้ วันนี้เนี่ยผมมาสายนะครับ ดูเหมือนจะไม่มีนก ต้องรอดูพรุ่งนี้เช้าว่าเป็นอย่างไรนะครับ ไป เราไปที่ตรงที่พักของผมก่อนดีกว่านะครับ อยู่ตรงนี้เนี่ยมองเห็นต้นทรายนะครับ แต่ว่าอยู่ฝั่งนู้นเนี่ยมองเห็นอยู่ส่วนหนึ่งนะครับ บางส่วนอาจจะไม่เห็น โอเค ไปกันเลย นี่ครับ อันนี้เนี่ยเป็นกองฟืนนะครับ นี่กองหนึ่ง น่าจะเป็นคนนอนพื้นนะครับ น่าจะหนาวนะ นี่นะครับ และนี่คือกระเป๋าของผม ซึ่งผมไม่ได้มานอนคนเดียวนะครับ รอบนี้ผมมานอน 2-3 คนนะครับ แต่ว่าผมมาอยู่ตรงจุดนี้แค่2คน อีกคนนึงเนี่ยไม่ยอมมา <coughs> แล้วอีกคนนึงล่ะ ไปไหน ทำไมไม่ยอมมานะครับ เพราะว่าข้างล่างนู้นนะครับ มันมีต้นไทรอยู่ มันสุกนะครับ มันแค่เริ่มสุกนะครับ ต้นหนึ่งก็พรุ่งนี้ผมค่อยไปนั่งเฝ้าให้ทุกคนดูกันแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเวลานะครับ แต่ถ้าเหนื่อยล้าไม่ไหวอะไรพวกนี้ก็ไม่ได้ดูกันแล้วกันนะครับ แต่ยังไงก็ได้ดูคลิปนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยจะมานอนใต้ต้นไทรต้นนี้เลยนะครับ เห็นอยู่นะครับ เนี่ยเห็น นี่เลย เห็นฝั่งนี้ แต่ ถ้าเกิดอยู่ตรงฝั่งนู้นนะครับ ที่เมื่อกี้ผมอยู่ฝั่งนู้น ก็ จะเห็น บริเวณช่วงนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ด้วยเลย แต่ว่า มันจะไม่เห็นฝั่งนู้นนะครับ ถ้าอยู่ฝั่งนี้นะครับ จะไม่เห็นฝั่งนี้ ซึ่ง ผมอยู่ฝั่งนี้นะครับ ผมก็ไม่เห็นเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามัน ใบไม้มันปิดบังหมดนะครับ เราดูว่าคืนนี้เนี่ยจะมีตัวอะไรมาหรือเปล่านะครับ ซึ่งผมก็เจอ รอยเท้าของ เจ้าลายพาดกรนะครับแล้วก็ <coughs> รอยช้างแล้วก็รอยกระทิงด้วยนะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันคือรอยของเจ้าลายพาดกรหรือว่ามันเป็นเจ้าดำหรือว่าเจ้าแดงหรือว่าอะไรไม่รู้นะครับ แต่ว่ามันคือ จำพวกนั้นแหละนะครับ สัตว์กินเนื้อนั่นแหละ เราดูว่าจะเป็นยังไงนะครับในค่ำคืนนี้ ตอนนี้ก็เวลากี่โมงไม่รู้นะครับ ไม่มีเวลาผมดูในกล้องเอานะครับ โอเค ก็ผมขอนั่งรอไปก่อนนะครับ ในค่ำคืนนี้เนี่ยผมจะไม่ก่อไฟนะครับ ผมจะนั่งรออีกคนนึงมา แล้วก็ เดี๋ยวเราดูว่าเราจะนอนกันยังไงนะครับ อาจจะ ผูกเปลนอน ก็เป็นได้นะครับ อาจจะตรงนี้หรือว่า ไม่ก็ก่อไฟก็ไม่ก่อไฟนะครับ คงจะไม่ก่อไฟ ก็อาจจะ เอาผ้าเปลนะครับ ปูแล้วก็นอน ก็ เราดูว่าเดี๋ยวเนี่ยผมจะนอนกันยังไงนะครับ สองคนในค่ำคืนนี้ เราดูว่าจะนอนกันยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวรออีกคนนึงมาก่อนนะครับ ก็คอยกินข้าวกันนะครับ คนที่อยู่กับผมตอนนี้นะครับ ชื่อเดียนะครับ แต่ว่าอีกคนหนึ่งที่ไม่ยอมมานะครับ ชื่อว่ายุนะครับ ก็นั่นแหละนะครับ เดี๋ยวผมค่อยชี้ตัวให้ดูก็แล้วกันนะครับ ถ้าอยู่พร้อมหน้าพร้อมตานะครับ โอ เค นั่งรอกันไปก่อนนะครับ ผมยืนไม่ไหวละ ไป เจอกันตอน เดี๋ยวแกมานะครับ เดี๋ยวเดียมาแล้วจะนอนยังไง จะกินข้าวยังไงนะครับ ค่อยเจอกันแล้วกัน ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลา 5:44 ก็จะก่อไฟกันนะครับ นี่ ฟืนก็อยู่นี่ ซึ่ง ฟืนเก่านะครับ ก็มันก็ยังมีอยู่นะครับ หลายๆท่อนอยู่ตรงนี้ ฟืนของใครไม่รู้นะครับที่พักเก่าเขาแต่ที่ใหม่ของเรา แล้วผมก็จะก่อไฟตรงนี้นะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าจะมีลิงนะครับอยู่ข้างบนนี้ด้วย น่าจะเป็น ลิงวอกนะครับ หรือว่าลิงอะไรไม่รู้นะครับ เราดูว่าคืนนี้เนี่ยจะเจออะไรบ้างนะครับ ก็ก่อไฟนะครับสรุปแล้วก่อไฟ แล้วก็ค่อยมานั่งกินข้าวกันนะครับ นี่นะครับอาหารของผมก็ประมาณนี้ กินง่ายอยู่สบายนะครับอยู่ป่า ก็มีหอมนะครับ แล้วก็ตะไคร้ มาเรามากินข้าวกันนะครับ ก็กับข้าวของผมในเย็นนี้ก็ประมาณนี้แหละนะครับ กินแบบ กินให้พอได้กินนะครับ ก็ เดียนะครับบอกว่ายังไม่หิวยังไม่กิน รอเดี๋ยวดึกๆก่อนค่อยกินนะครับแต่ผมหิวผมก็จะกินก่อนละนะครับ โอเค กินข้าวกันก่อนนะครับแล้วก็ ตอนกลางคืนดูว่าเป็นยังไงนะครับมากินข้าวกัน ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับ <coughs> สิ่งที่ทำได้ตอนนี้ก็คือ นอนนะครับ นอนรอ เดี๋ยว ช่วงดึกๆ ถ้าเกิดว่าไม่หลับลึกเกินไปนะครับ ผมก็จะ ลองส่อง แถวๆนี้ให้ดูนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่หลับลึกเกินไปนะ ก็จะได้ยิน ถ้าเกิดว่ามีสัตว์มานะครับ ก็จะได้ยินเสียงสัตว์มา ผมก็จะถ่ายให้ดูนะครับ แต่ถ้าหลับลึกเกินก็ไม่ได้ยินเสียงนะครับ ก็ ถ่ายให้ดูไม่ได้ เพราะว่าไม่ได้ยินเสียงว่า มันมากันตอนไหนหรือว่าอะไรยังไงนะครับ พรุ่งนี้เช้าตื่นมาอีกทีก็ สัตว์ก็กลับบ้านหมดแล้วนะครับ
ก็คิดว่าเป็นชีก่อนเนาะ
เดี๋ยว <coughs> เสื้อผ้าผมนะครับ วันนี้ทั้งวัน เหม็นน่าดูนะครับ ผมจะไม่ใส่นอนนะครับ เพราะว่าจะทำให้ผ้าเปลของผมเนี่ยมีกลิ่น ยิ่งถุงเท้าเนี่ยนะครับ ไปใหญ่นะครับ เหม็น มันอับกันทั้งวันนะครับ ก็จะเหม็น แล้วก็การนอนป่าอย่างนี้นะครับ นอนป่าที่ลึกมากๆที่มีสัตว์ หลากหลายชนิดนานา เยอะมากนะครับ ก็ ต้องช่วยกันดูกองไฟนะครับ แต่ถ้าไม่ดูก็ น่าจะไม่เป็นไรนะครับ แต่ทางที่ดีเนี่ย ดูกองไฟนะครับ อ๋อเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวกล้องในโทรศัพท์ผมนะครับ ยังไม่ได้เอามา นี่นะครับ แล้วก็ผ้าห่ม เผื่อคืนนี้มันหนาวนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่หนาวนะครับ มันน่าจะหนาวช่วงประมาณเกือบๆสว่างนะครับ ประมาณนั้นแหละ นี่กล้องผมนะครับ ที่ เป็นกล้องที่ พอจะซูมให้เห็นใกล้ๆนิดนึงนะครับ อาจจะไม่ได้ใกล้มากนะครับ แต่ว่า ก็ดีกว่าที่ว่า เห็นแค่ดวงตานะครับ ไม่เห็นตัวอย่างนี้เนี่ย มันรู้สึกว่าไม่ค่อยน่าดูสักเท่าไหร่นะครับ ก็เอาเป็น ถึงแม้ว่ามันจะ ซูมได้แค่นิดเดียวก็เอาเหอะนะครับ ดีกว่าเดิมๆนะครับ แล้วก็มันจะมีการแบบว่าสั่นๆอะไรก็ว่ากันไปนะครับ เพราะว่า มันไม่มีขาตั้งนะครับ ถ้าเกิดว่ามีขาตั้งตั้งไว้นิ่งๆอย่างนี้เนี่ย มันก็นิ่งนะครับ แต่ว่า ผมใช้มือจับอย่างเงี้ย มันก็จะสั่นๆนะครับ ถึงแม้มันจะดูนิ่งมากนะครับ แต่ว่า มันใช้ไอ้ เลนส์ขยายอย่างนี้นะครับ มันก็จะ สั่นเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ นอนไปก่อนนะครับ ผมว่าผมคงจะไม่หลับลึกขนาดนั้นนะครับ นอนป่าอย่างนี้เนี่ย ก็ ถ้าใครเคยนอนป่านะครับ ก็จะ รู้นะครับ ว่าถ้าเกิดว่า นอนเนี่ยมันจะหลับๆตื่นๆนะครับ ตลอดทั้งคืนแหละ นอกจากว่า เหนื่อยเกินไปนะครับ ร่างกายไม่ไหวอะไรพวกนี้ หรือว่าเจ็บไข้ได้ป่วยก็ จะหลับยาวๆยันสว่าง อันนี้ก็เป็นไปได้นะครับ โอเค ก็นอนเล่นๆไปก่อนนะครับ เผื่อเดี๋ยว หลับนะครับ ผมก็ เดี๋ยวสักประมาณ ตอนนี้ทุ่มตรงนะครับ เดี๋ยวสักประมาณ 3-4 ทุ่มเนี่ย ผมคิดว่า สัตว์น่าจะเริ่มมาแล้วนะครับ 2-3 ทุ่มเนี่ยน่าจะเริ่มมาแล้ว แต่ว่าสัก4 ทุ่มเนี่ยน่าจะ มาแบบ ถ้าเกิดว่ามีเยอะนะ ก็คงจะแบบว่า มาสัก 40% อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ ในค่ำคืนนี้ ตอนนี้นะครับ เวลา สองทุ่มครึ่ง ซึ่ง ผมยังไม่ได้ยินเสียงอะไรมาเลยนะครับ ผมหลับไปตื่นนึงแล้วนะครับ แต่ว่า ไม่ได้ยินเสียงอะไรสัตว์อะไรกระโดด พวกกิ่งไม้อะไรพวกนี้เลยนะครับ ก็นอนรอไปนะครับเผื่อเดี๋ยว อาจจะมานะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าผมจะหลับต่อหรือเปล่านะครับ ถ้าหลับก็ เวลาสัตว์มาก็น่าจะได้ยินอยู่นะครับเพราะว่า สัตว์กระโดดเนี่ยมันจะเสียงดังมากนะครับ โอเค ปิดไฟนอนต่อรอนะครับปิดไฟนอนรอไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวสัตว์มันจะตื่นแสงไฟฉายนะครับ ในเมื่อคืนนี้นะครับผมก็ได้พักพิงตรงนี้นะครับซึ่ง ผมกะว่าจะมีสัตว์กลางคืนนะครับมากินผลไม้ข้างบนแต่ว่า ไม่มีเลยนะครับเงียบตลอดทั้งคืน เช้านี้เนี่ยเสียงนกเสียงอะไรก็เยอะนะครับ ผิงไฟไปนะครับรอเดี๋ยวสว่างกว่านี้สักนิดนึง ให้แดดมันลงนะครับผมก็จะเก็บของแล้วก็เดินกลับนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรนะครับ ผมจะนั่งผิงไฟถ้าเกิดเดี๋ยวมีนกมาผมจะส่องเป็น ช็อตปิดคลิปให้ทุกคนดูกันแล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ